ท่ายืดกล้ามเนื้อแขน ยื่นแขนด้านที่ต้องการยืดมาด้านหน้า ใช้มืออีกข้างดันบริเวณมือ ให้รู้สึกตึงบริเวณแขน ค้างไว้ สิบ วินาที สลับขึ้นลง ทำห้ารอบ แล้วสลับข้าง ท่ายืดกล้ามเนื้อแขนและลำตัว ประสานมือยืดไปด้านหน้าแล้วยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ค้างไว้ สิบ วินาที ทำห้ารอบ ท่าเตะขาขึ้นลง ข้างละสิบครั้ง แล้วสลับข้าง ท่าเขย่งเท้าขึ้นลง เขย่งเท้าขึ้นและลง สิบครั้ง เริ่มออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านกันต่อค่ะ ท่าที่หนึ่ง ยกแขนขึ้นลงช้าๆ ไม่ออกแรงเหวี่ยง ทำสิบสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ท่างอแขนขึ้นลง ให้ถือขวดน้ำไว้ข้างลำตัว งอศอกขึ้นลงช้าๆ ทำสิบสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ท่ากางแขนขึ้นลง กางแขนขึ้นลงด้านข้าง ช้าๆ ไม่ออกแรงเหวี่ยง ทำ สิบสอง ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ท่าเตะขาขึ้นลง เตะขาขึ้นลงพร้อมกระดกข้อเท้าขึ้น ค้างไว้ ห้า วินาที ทำข้างละ สิบสอง ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สลับข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ท่าเตะขาขึ้นลงแบบมีน้ำหนัก ท่านั่งวางขาอีกข้างบนขาข้างที่ต้องการออกกำลังกาย ท่ายืนใส่ถุงทรายที่ข้อเท้า เตะขาขึ้นลงช้าๆ สิบสอง ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สลับข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ท่าลุกนั่งจากเก้าอี้ ถ้าลุกขึ้นจนสุดไม่ได้ ให้งอเข่างอสะโพกลุกขึ้นเพียงเล็กน้อย สิบสอง ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ผ่อนคลายร่างกายหลังออกกำลังกายกันเลยนะคะ เป็นท่าที่เราเคยทำเมื่อต้นคลิปค่ะ สามารถทำตามในคลิปได้เลยนะคะ